โอเคนักเรียนนะครับเรามาเจอกันในคลิปที่3ของเรานะครับคลิปที่3ของเราเนี่ยนะครับก็จะขึ้นบทใหม่แล้วนะบทก่อนหน้านี้เนี่ยบทที่3ของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาสุภาษิตภาษาบาลีพระไตรปิฎกนู่นนี่นั่นตรงนั้นเนื้อหาเยอะมากนะครับแล้วก็ครูก็พยายามจะเป็นไกด์พาเราอ่านหนังสือไปเรื่อยๆเนี่ยนะมาได้ระดับหนึ่งแต่ต้องอ่านเองย้ำซ้ำทวนอีกรอบไปอ่านเองด้วยนะครับครูพยายามจะสรุปเท่านั้นเองแต่ตรงสรุปของครูเนี่ยรายละเอียดมันไม่มาไม่ครบเพราะฉะนั้นข้อสอบมันมีสิทธิ์ที่จะออกในรายละเอียดทุกอย่างทุกตัวหนังสือนะครับอย่าประมาทบทนั้นเนี่ยออกข้อสอบน่าจะเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีกิมมิคมันมีรายละเอียดมันมีอะไรให้ออกพอมาเป็นบทนี้เนี่ยฟังชื่อก็หมูแล้วนะครับนะฮะพวกหน้าที่ชาวพุทธมารยาทชาวพุทธการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุตรงนี้เนี่ยเนื้อหาง่ายกว่ากันเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะออกข้อสอบน้อยและเป็นข้อสอบปลายเปิดเป็นข้อสอบวิเคราะห์ซึ่งได้คะแนนง่ายอยู่แล้ว นะครับแต่ก็ต้องอ่านอยู่ดีเนาะโอเคนะ ในหนังสือเราจะเริ่มหน้า 57 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่4เนี่ยนะ57เป็นต้นไปก็อ่านตามดูตามไปด้วยได้นะครับ เอาละเริ่มกันเลยดีกว่าคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยเนาะชิลๆสบายๆเพราะว่าเด็กเตรียมอย่างพวกเราเนี่ยนะครับครูเชื่อมั่นว่าเป็นผู้มีมารยาทดีจริยางดงามนะครับเป็นจักรยานีทุกท่านอยู่แล้วนะครับมีมารยาทอยู่แล้วไม่ต้องอบรมกันมากนะคะอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเวลาเจอพระพุทธ นะคะพระพุทธเนี่ยคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่จริงๆอ่ะพระองค์ไม่อยู่แล้ว นะคะแต่เราก็ต้องมีมารยาทที่ดีต่อพระองค์เวลาเจออ้าวแล้วเจอที่ไหนบอกว่าไม่อยู่แล้วอ๋อเจอพวกสัญลักษณ์เจอพวกเคารพ รูปเคารพรูปแสดงแทนนะคะต่างๆของพระองค์คือเราเป็นคนมีมารยาทอ่ะแม้กระทั่งพระองค์ไม่อยู่แล้วเราก็เหมือนว่าลำลึกถึงพระคุณนะคะ ศรัทธาในคำสอนของท่านนะคะเชื่อว่าท่านเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราก็พยายามที่จะแสดงความกตัญญูแสดงความเคารพนอบน้อมว่าเราศรัทธาเรานับถือท่านนะคะแม้ว่าพระองค์จะไม่อยู่แล้วในตัวจริงแต่เราก็ระลึกถึงพระองค์นะฮะส่งใจถึงพระองค์นะไม่ว่าพระองค์จะอยู่ไหนก็ตามเพราะฉะนั้นเวลาเห็นพระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธรูปอย่างเดียวตัวแทนของพระองค์นะฮะสถูปเจดีย์นะคะพระบรมสารีริกธาตุนะคะรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะพวกนี้นะแม้แต่รูปภาพของท่านนะคะถ้านับถือถ้าศรัทธานะคะเราก็ต้องทำความเคารพท่านนะคะการทำความเคารพของท่านเนี่ยนะคะ เวลาทำความเคารพก็ง่ายมากหนูเรียนตั้งแต่ประถมแล้วลูกนะแบบเบสิกที่สุดเลยนะคะเวลาหนูเดินผ่านนะคะหรืออะไรต่างๆนะคะหนูเห็นหนูก็ประนมมือไหว้น้อมศีรษะลงนะคะปลายหัวแม่มือต้องไปจรดที่บริเวณระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง นะคะหัวแม่มือนี่ขึ้นสูงเลยค่ะจดที่หว่างคิ้วตรงใต้หน้าผากนะคะ ลองทำดูนะลองทำดูที่บ้านเร็วลูกนะคะทุกคนยกมือขึ้นมาแล้วไหว้หน้าจอลูกนะนี่มีรูปพระพุทธเจ้าอยู่ใน background นะคะรูปของพระองค์อยู่ตรงนี้ค่ะเราเป็นชาวพุทธที่ดีเราต้องไหว้นะคะก็ทดสอบทำดูได้นะคะเขาบอกถ้าผู้ชายสวมหมวกอยู่ก็ถอดหมวกก่อนแล้วจึงไหว้อันนี้ basic กับเธอไหว้ตั้งแต่ประถมแล้วนะคะ นะส่วนทำความเคารพพระธรรมไม่มีอะไรนะคะอ่านเองแล้วกันนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยพระธรรมนี่มันเป็นนามธรรมเราไม่ค่อยเจอสัญลักษณ์แทนพระธรรมเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ก็เจอเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าเวลาเราไหว้พระพุทธเจ้าเนี่ยก็เสมือนว่าเราไหว้พระรัตนตรัยนะคะเวลาเราก้มกราบพระพุทธเจ้าหรือสัญลักษณ์แทนพระองค์คือพวกรูปปั้นพวกรูปเหมือนของพระองค์เวลาเรากราบเราก็กราบ3ทีแบบเบญจางคประดิษฐ์ใช่ไหมคะเวลาหนูไปไหว้พระอย่างนี้การกราบ3ทีคือการกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วนะคะส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธรูปห้ามตั้งไว้ในที่ต่ำต้องตั้งไว้ในที่สูงเราอย่าเอาพวงมาลัยหรืออย่าเอาอะไรไปคล้องผู้คืออันนี้เป็นเนื้อหาประเภทที่ว่าใช้ common sense เลย เนาะอย่างรูปเหมือนพระพุทธเจ้าอย่างพระพุทธรูปเงี้ยหนูมีพระพุทธรูปที่บ้านเนี่ยเขาไม่ให้เอาพวงมาลัยไม่ให้เอาอะไรไปแขวนอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราพึงรู้ด้วยวิจารณญาณด้วยความเป็นปัญญาชนของเรานะครับนะอยู่หนูจะเอาไปอะไรไปแขวนแล้วเอาแว่นตาไปใส่เอาอะไรจริงๆก็ไม่ควรที่จะไปทำนะคะก็ควรจะประดิษฐานท่านไว้ในที่สูงเคารพตามสมควร นะแล้วเวลาหนูอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปนะครับเวลาอยู่ในวัดหรืออยู่ในห้องพระที่บ้านอากัปกิริยาของหนูต้องสำรวมอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่อง common sense นะคะพระธรรมก็เป็น common sense แต่เรื่องของพระสงฆ์อาจจะต้องมีรายละเอียดนิดหน่อยเช่น เวลาหนูนะคะเคารพพระสงฆ์นะฮะนะเวลาเจอพระสงฆ์ที่ไหนก็ตามนะคะถ้าสมมุติว่าเจอที่วัดอันนี้อันดับที่1นะครับถ้าท่านนั่งอยู่ในวัดนั่งอยู่ในกุฏิ นั่งอยู่ในวิหารนะคะแล้วหนูไปเจอท่านอันดับแรกนะคะหนูจะต้องดูก่อนว่าที่ที่หนูไปเจอพระภิกษุนั่งอยู่เนี่ยมีพระพุทธรูปหรือเปล่าถ้าในพิธีตรงนั้นในวัดในวิหารในกุฏิท่านมีพระพุทธรูปให้กราบพระพุทธรูปก่อน นะคะเสมอนะคะเพราะเหมือนว่าเหมือนมีผู้ใหญ่นั่งอยู่อะค่ะพระพุทธเจ้าท่านใหญ่สุดกราบท่านก่อนกราบพระพุทธรูปเสร็จแล้วค่อยกราบพระสงฆ์เวลากราบพระสงฆ์ก็กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์เหมือนกราบพระพุทธรูปค่ะ โอเคนะเวลากราบนี่ไอเดียของการกราบก็คือว่าเราไม่ได้กราบพระรูปนั้นที่นั่งอยู่นะ นึกออกไหมลูกเวลาเรากราบพระพุทธรูปก็เช่นกันเราไม่ได้กราบทองเหลืองไม่ได้กราบปูนปั้นที่นั่งอยู่ไม่มีชีวิตไม่ใช่เรากราบคือเราระลึกใจเราส่งใจไปถึงใครถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์ทั้งสากลจักรวาล เวลาเรากราบพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเราก็กราบ3ครั้งคือระลึกถึงพระรัตนตรัยคือระลึกถึงพระเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงพระสงฆ์ทั้งสากลจักรวาลคณะสงฆ์สถาบันสงฆ์ที่มีบุญมีคุณมีเมตตามีการสืบทอดพระศาสนาไม่ใช่ว่ากราบคนคนนี้ นึกออกไหมเหมือนอย่างเงี้ย Kru Emma เนี่ย <laughs> วันดีคืนดีถ้าครูไปบวชอย่างเงี้ยหรือสมัยก่อนตอนเด็กครูก็เคยบวชใช่ไหมตอนครูบวชอย่างเงี้ยฮะตอนนั้นบวชสามเณรพอบวชเสร็จแล้วเนี่ยพ่อแม่ครูก็ทำไมยกมือไหว้ยกมือกราบครูเพื่อนครูก็กราบครูนี่เขากราบครูโดยที่ว่ากราบ Kru Emma กราบตัวตนครูไหมไม่ใช่อ่ะ วันดีคืนดีทำไมอ่ะอยู่ดีๆเมื่อวานยังเป็นคนธรรมดาอยู่เลยวันนี้มาโหกราบฉันตายแล้วฉันกลายเป็นใครกลายเป็นเจ้าหรือเปล่าไม่ใช่ ลักษณะคือเขากราบพระสงฆ์กราบสถาบันสงฆ์สถาบันที่ครูเป็นสามเณรก็ถือว่าอยู่ในส่วนหนึ่งของสถาบันสงฆ์อะค่ะเขากราบพระรัตนตรัยนะคะระลึกถึงคุณตรงนั้นนะคะ อ่ะซึ่งปกติเวลาเราใช้การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กับใครเนี่ยมันแสดงให้เราเห็นว่านะคะ เราเคารพ คนคนนั้นเราเคารพสิ่งที่เรากราบนั้นเนี่ยอย่างสูง นะคะเราเคารพพระพุทธเจ้ามากเราก็กราบท่านกราบแบบแบมือคือสยบยอมลงไปกับพื้นเลยนะคะเอาหน้าผากเนี่ยจะหลดลงไปกับพื้น3ครั้งกับพระสงฆ์ก็เช่นกันนะคะเราเคารพอย่างสูงซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราเคารพอย่างสูงเนี่ยเราก็เคารพพระพุทธเจ้าเราก็เคารพพระสงฆ์แล้วเราก็เคารพบิดามารดาแต่ในกรณีที่เราจะกราบเบญจางคประดิษฐ์บิดามารดาคือเคารพท่านอย่างสูงเนี่ยเรามักจะทำกันเป็นมารยาทไทยทำในพิธีเดียวก็คือก่อนที่ผู้ชายจะทำการบรรพชาอุปสมบทเวลาหนูจะบวชมีการทำไมคะกราบทดแทนคุณพ่อแม่ก่อนตอนที่ยังเป็นนาคตอนที่ยังเป็นนาคใส่ผ้าขาวกำลังจะบวชเนี่ยเขาจะให้กราบเท้าคุณพ่อแม่นะคะเวลาหนูกราบ เขาก็กราบแบบเป็นจาง3ครั้งลงไปเลยแบมือ นะเฉพาะกรณีแบบนี้ถือว่าพระคุณอย่างสูงนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีอื่นๆเนี่ยปกติเวลาเราไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะหรือเรากราบคุณพ่อคุณแม่เช่นกราบในช่วงของวันพ่อวันแม่อย่างเงี้ยเราก็กราบแบบปกติกราบแบบบุคคลที่เรานับถืออย่างยิ่งเหมือนกันแต่นับถือรองลงมาก็คือว่าเราจะกราบก้มลงไปแบบแบมือ กราบแบบ ไม่แบมือไม่แบมือไม่แบมือก็คือมือยังตูมอยู่ถูกไหมฮะก็คือว่าวางมือลงไปไม่ต้องแบะออก นะคะแค่1ครั้งจบนะคะซึ่งการกราบแบบนี้เนี่ยก็คือกราบกับใครได้บ้างก็อาจจะกราบผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะครับปู่ย่าตายายก็กราบได้ครูบาอาจารย์ก็กราบได้แบบนี้ถ้าเรานับถืออย่างยิ่งนะครับ อ่ะถ้าเกิดพบพระสงฆ์ในที่สาธารณะล่ะครับควรเคารพอย่างไร นะครับก็ เคารพแบบเดียวกัน นะก็แบบเดียวกับไหว้พระพุทธรูป นะเหมือนเราผ่านพระพุทธรูปผ่านสถูปเจดีย์นะครับก็คือว่าให้ประนมมือไหว้น้อมศีรษะลงแล้วก็หัวแม่โป้งนะฮะนิ้วแม่โป้งเราจะไปจรดที่หว่างคิ้วนะคือใต้หน้าผากนะครับ นะระดับของการไหว้ก็อย่างที่บอกถ้าเคารพอย่างยิ่งนะครับนะหัวแม่โป้งต้องไปจรดที่หว่างคิ้ว นะครับอันนี้ทบทวนความรู้สมัยประถมเนาะอนุบาลหรือประถมเนาะเรียนไหว้สมัยก่อนครูก็เคยเรียนเนาะเกลียดมากเลยเบื่อ <laughs> มีรายละเอียดแต่ก็มันก็ไม่ควรจะเบื่อเนาะเพราะว่ามันทำให้เราดูทำไมจริงๆแล้วดูเหมือนทำไมโอ้ดูเป็นคนมีกริยามารยาทงดงามเหมือนแอร์โฮสเตสถ้าผู้หญิงที่ไหว้เนี่ยไหว้สวยแล้วแบบไหว้ถูกตามลักษณะเลยนะเช่นเวลาหนูเคารพครูบาอาจารย์เคารพบิดามารดาเนี่ยหนูจะเอาหัวแม่โป้งเนี่ยค่ะมาชนกับหว่างคิ้วไม่ได้กูไม่ใช่พระสงฆ์หนูชนแค่ดั้งนะชนบริเวณดั้งจมูกโอ้งามเชียวนะแต่บางคนไหว้ก็คือไหว้ไปทีอย่างเงี้ยเนาะนึกออกมาก้มมันก็ก้มยังไม่ทันจะถึงไหนเลยก็ไม่สวยนะบางคนก็ก้มผิดก้มถูกนะหัวแม่โป้งไปอยู่ที่บริเวณคางถ้าแบบบริเวณคางนี่คือเราไหว้ผู้ที่นับถือบุคคลทั่วไป อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยไหว้รุ่นพี่ก็โอเคก้มนิดหนึ่งก้มให้โป้งเนี่ยนิ้วหัวแม่โป้งเนี่ยจรดที่คางนะครับอ่ะดูตรงนี้ด้วยเนาะ เอาเรื่องคำพูดคำจากับพระสงฆ์นะครับ อันนี้เรื่องวิชาภาษาไทยมากๆเลยอะนะก็ขออนุญาตให้หนูไปทบทวนความรู้ภาษาไทยของหนูนะคะนะ อ๋อ ก่อนที่จะเป็นเรื่องคำพูดคำจาเอาอันนี้นิดนึงคือพระภิกษุสงฆ์เนี่ยมีลำดับชั้นนะฮะมีลำดับชั้นไม่ใช่ว่าเป็นพระภิกษุเหมือนกันหมดแน่นอนแหละจะต้องมีพระชั้นสูงอย่างเช่นสมเด็จพระสังฆราชซึ่งเป็นประมุขของสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรไทยใช่ไหมคะหรือรองท่านลงมาเนี่ยเป็นสมเด็จพระราชาคณะนะครับซึ่งก็เป็นอะไรดีเป็นพระชั้นสูงที่เกิดจากการแต่งตั้งของสมเด็จพระสังฆราชตามแต่ผลงานคุณูปการต่อพุทธศาสนาในประเทศไทยซึ่งเวลาเราคุยกับท่านเนาะเราก็ต้องสุภาพมากเป็นพิเศษหน่อยนะครับหรือพระสงฆ์ที่เป็นญาติเราก็ใช้คำพูดแบบหนึ่งถ้าเจอพระสงฆ์ทั่วไปเราอาจจะให้ความเคารพนบนอบท่านอีกลักษณะหนึ่งนะก็ต่ำสูงกันไปอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของกิมมิคทางภาษาเนาะระดับทางภาษาไทยนะครับอย่างสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเวลาเราเจอท่านเราจะแทนตัวท่านเราเรียกท่านว่าหลวงปู่ได้ไหม โอ้ยไม่ได้ไม่เหมาะใช่ไหมฮะเวลาเราเจอสมเด็จพระสังฆราชนะฮะหรือเจอพระชั้นสูงมากๆเลยเห็นห่มจีวรเดินมาเราเรียกหลวงปู่เห็นแก่เราเรียกหลวงปู่หมดไม่ได้นะฮะเขาบอกว่าไม่งามก็ควรจะรักษามารยาทอันดีนะทำตามธรรมเนียมไทยซึ่งเราเรื่องมีเรื่องของชนชั้นวรรณะประกอบอยู่มากเราก็ต้องเรียกแทนตัวท่านว่าอะไรนั่นเองฝ่าพระบาทเรียกฝ่าพระบาทเลยนะเธอ ถ้าเจอสมเด็จพระราชาคณะเรียกท่านว่าเจ้าประคุณ นะเจ้าประคุณ นะคะถ้าอันนี้แหละถ้าพระสงฆ์ที่เป็นญาติเราจะไปนับนะฮะหลวงตาหลวงน้าหลวงปู่หลวงพ่อหลวงอะไรก็ว่าไป ถ้าเป็นพี่เราก็เรียกหลวงพี่ก็ได้ใช่ไหมฮะถ้าน้องเราเราเรียกว่าอะไร เรียกว่าท่านอย่างเงี้ยก็ได้นะ หลวงพี่ก็ได้นะบางคนก็เรียกหลวงน้องก็ฟังดูแปลกๆมีนะครับแต่ถ้าพระสงฆ์ทั่วไปเราก็เรียกว่าท่านไง เรียกว่าพระคุณเจ้า อย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือเวลาเราคุยมันก็ต้องมีคำแทนตัวเองด้วย คุยกับสมเด็จพระสังฆราชนี่ ท่านเป็นคนใหญ่คนโตเราเรียกท่านฝ่าพระบาทเราแทนตัวเองว่าเกล้ากระหม่อมหรือถ้าผู้หญิงกระหม่อมฉัน นะคะคุยกับสมเด็จพระราชาคณะแทนตัวเองว่ากระผมดิฉัน พระสงฆ์ที่เป็นญาติก็ผมก็พอ นะครับเช่นเดียวกับพระสงฆ์ทั่วไปผมก็พอดิฉันก็พอ นะครับมีไหมเจอพระสงฆ์เรียกแทนพระสงฆ์ว่า โยมพี่อย่างเงี้ยด้วยความตกใจนะเรียกไม่ใช่โยมนี่คือพระสงฆ์เรียกเราใช่ไหมคะบางทีหนูก็ ขอ นิมนต์โยมพระไม่ใช่ค่ะงงไปหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับลูกค้าอ่ะ โอเคเนาะ ถ้าเป็นคำรับคือเอาไว้ตอบรับหรือเอาไว้ลงท้ายประโยคนะครับคุยกับสมเด็จพระสังฆราชนี่พะยะค่ะกับเพคะ นะคะ คุยกับสมเด็จพระราชาคณะครับผมเจ้าค่ะโอ้ยงามนะคะต้องเจ้าค่ะเลยแบบไทยโบราณเหมือนในหนังข้าบดินทร์นะคะในละครอย่างเงี้ยนะคะถ้าพระสงฆ์ที่เป็นญาติกับพระสงฆ์ทั่วไปก็ครับก็ค่ะตามปกตินะครับโอเคเนาะ เอาล่ะส่วนตรงนี้คือคำศัพท์เฉพาะอันนี้คือวิชาภาษาไทยอย่างที่บอกนะคะก็ทบทวนความรู้เดิมนะเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านนะฮะไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่ให้หยุดทำนะฮะแล้วลองดูหน้าจอลองดูหน้าจอถ้าสมมุติว่าใครฟังแต่หูไม่ได้ดูจอเปิดจอมาดูหน่อยเดี๋ยวจะเปิดคำศัพท์ให้นะฮะเปิดเป็นคำศัพท์ทั่วไปภาษามนุษย์ <laughs> ภาษาเบสิกนะฮะภาษาปุถุชนให้ลองตอบดูซิว่าถ้าคำนี้เนี่ย จะพูดเป็นภาษาพระต้องพูดว่าอะไรโอเคนะ3 2 1คำนี้มาค่ะเวลาเชิญพระเราพูดกับท่านว่า นิมนต์ค่ะดีมากค่ะ คำที่สองมาค่ะส้วมค่ะท่านไปเข้าส้วมเราเรียกว่าอะไรคะ มีคำพระเรียกอยู่เรียกว่า ฐานค่ะฐานหรือเวชกุดี นะฮะเวชกุดีเพราะฉะนั้นเอ๊ะบางทีฟังไปฐานก่อนเดี๋ยวพระไปฐานก่อนบางทีบางคนก็พูดก็มีนะหรืออยู่ในหนังสือตำรับตำราเรียนเอ๊ะไปอ่านพระพูดว่าไปฐานแปลว่าไปส้วมลูกนะคะถัดไปค่ะอาบน้ำค่ะอาบน้ำค่ะสงน้ำโหสงน้ำนี่คำเดียวกับที่เจ้าใช้เลยเนาะเป็นคำราชาศัพท์เลยเนาะตอนครูบวชนี่นะหลวงพี่ก็พูดกับครูว่าเดี๋ยวเณรไปสรงน้ำโอ้โหฟังแล้วรู้สึกตัวลอยเลยเหมือนเอ๊ะฉันเป็นเชื้อพระวงศ์เลยฉันต้องไปสรงน้ำนะฮะถัดไปนะคะเงินค่ะเงินพระท่านไม่รับเงินแต่ท่านรับปัจจัยนะฮะปัจจัย อาหารค่ะอาหารเรียกว่าภัตตาหารดีมากค่ะตายค่ะ คำนี้ไม่เพราะเลยเรียกว่า มรณภาพ มรณภาพถึงแก่มรณภาพโอเคแต่ถ้าสมเด็จพระสังฆราช สิ้นพระชนม์ โกนผมค่ะ ปลงผม นอนค่ะ จำวัด <laughs> อันนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะน่าจะรู้ไหว้พระสวดมนต์เราเรียกทำวัดเก่งมากค่ะ รับประทาน ฉันเนาะเรียกฉันนะครับนะถ้าสมเด็จพระสังฆราชเราก็เลี่ยงไปใช้เสวยนะคะนอนล่ะลูกเอ้ยนอนซ้ำแล้วนี่จำวัดเนาะของถวายพระ ไทยธรรม ตอนเด็กๆคงงงมากเลย นะไปจัดเครื่องไทยธรรมถวายพระ ก็คือของกระจุกกระจิกอะของใช้ชีวิตประจำวันของท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเรียกของถวายพระว่าไทยธรรมเมื่อกี้ไทยธรรมใครทำกันแน่วะอ๋อเราทำอะไรอ๋อไปจัดของมาถวายพระของใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆโอเค ส่งให้ถึงมือ เนาะถ้าสมมุติว่าเราให้ใช้คำว่าถวายแต่ถ้าส่งให้ถึงมือเลยหยิบของส่งให้ถึงมือส่งสองมือเรียกประเคน นะครับโอเคเนาะเจ็บป่วยเรียกว่า อาพาธโอเค นะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็พอจะได้สาระอยู่นะโอเคมาก โอเคนะไปอ่านทบทวนซ้ำด้วยนะครับขอบคุณครับ